ปรากฏว่ามีเหตุเกิดขึ้นก็คือ
อ๋อเหตุการณ์
อ่า
ก่อความไม่สงบของกระบวนการ
ใช่
BRN เนาะวางระเบิด
ลอบวางระเบิดศาลาสำนักสงฆ์อะค่ะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานมานะคะว่าเกิดเหตุระเบิดที่ศาลาสำนักสงฆ์ที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 5 หมู่ 9 ค่ะอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะคะจากเหตุครั้งนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ 3 นาย คืออาสาสมัครทหารพรานมะรือซู มะดีเยาะแล้วก็อาสาสมัครทหารพรานซาฮารี ยูปอนะ
ครับ
และอาสาสมัครทหารพรานบุญชูนาคพันธ์ค่ะ เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลระแงะแล้วนะคะ
มีภาพเนาะเดี๋ยวขอดูภาพสถานที่เกิดเหตุหน่อยก็เป็นการวางระเบิดซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ทางกระบวนการ BRN เนี่ยเขาก็มีการออกแถลงการณ์แล้วก็เหมือนกับขู่ทางเจ้าหน้าที่เนาะอันนี้
อืม อืมโอ้โหสำนักสงฆ์เนี่ย
ก็เป็นภาพโอ้นี่ระเบิดนี่น่าจะแรงมากนะ
อืมอืม
แล้วเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่คงอาจจะไป
ลาดตระเวน
พักผ่อนอะไรเนี่ยนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็คงเป็นจุดที่ทางกระบวนการเขาก็จับตาดูอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันมีเจ้าหน้าที่มาถ้าพักผ่อนตรงนี้เป็นที่หลบ พักพิงอะไรเนี่ยครับก็จะไปวางระเบิดก็เป็นแนวทางที่กระบวนการแบ่งแยก BRN นี่เขาก็ดำเนินการในลักษณะนี้มาต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกับกดดันรัฐบาลด้วยเพราะว่าเรียกร้องอยากให้มีการพูดคุยสันติสุขซึ่งจนวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับเดือนนี้ครับเดือนนี้ก็น่าจะมีความชัดเจนในส่วนนี้แต่ว่าวันนี้เช่นกันนะครับแต่เหตุการณ์ที่ปัตตานี
อืม อือฮึ
เมื่อช่วงเช้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาทางอัยการปัตตานีนี่ก็มีการนำตัว9นักกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
ของทางสมัชชา
สมัชชาประชาสังคมเพื่อสันติภาพหรือว่า CAP
ครับ
CAP
ครับ
นำโดยมูฮัมหมัดอาลีเดงนิค่ะ คนนี้เป็นแกนนำก็ปรากฏว่า
ครับ
เขาดูเนื้อหาจ้ะเขาไม่ได้ดูการแต่งกายจ้ะ คือลักษณะเนื้อหาที่เนี่ยค่ะนักกิจกรรมเหล่านี้ไปทำคือมีลักษณะยุยงปลุกปั่นให้เยาวชนที่มาร่วมชุมนุม ปฏิวัติกอบกู้เอกราชรัฐปาตานีอะค่ะ
ครับก็
เหตุการณ์เกิดขึ้น 4 พฤษภาคม 65
ใช่ 2 ปีที่แล้วนะครับ
ใช่เนี่ย
ก็เป็นเหตุการณ์ที่สายบุรีเนาะหาดอะไรนะ
ใช่ ที่หาดวาสุกรีค่ะ
ครับ
ที่ตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะ
แล้วนี่ดูอันนี้อย่าเพิ่งขยับเลื่อนนะครับเดี๋ยวอ่านข้อความหน่อยน้องพีมอ่านที่
เอากลับมาก่อนกลับมาไหมกลับมาไหม
เดี๋ยวขอเมื่อกี้อีกทีได้ไหมข้อความที่มีที่เขียนกัน
กลับมาไหม แค่พอไปก่อนทุกชาติพันธุ์มีสิทธิรักษาอัตลักษณ์อย่างเสรีค่ะ
อันนี้นะครับถ้าคนที่ไม่ได้ติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมก็จะเข้าใจผิด แล้วก็สิ่งที่ทั้งนักกิจกรรม9คนพยายามสื่อสารกับโลกภายนอกนะครับก็คือบอกว่าถูกจับเนี่ยเพราะไปแต่งตัวในชุดมลายูที่เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ
ใช่ ใช่
ในเหตุการณ์ชุมนุม 4 พฤษภาคม 65 นะครับซึ่งการชุมนุมในครั้งนั้นเนี่ยก็หลังจากเหตุการณ์ ช่วงเดือนถือศีลอดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปชุมนุมกันก็มีแกนนำไปแต่ว่าบรรยากาศในวันนั้นเนี่ยมันมีการ ชักธงของกระบวนการแบ่งแยกดินแดน BRN นี่ครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ในวันนั้นเลยนะครับซึ่งทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาก็เก็บภาพให้เห็นนะครับรวมถึง
ใช่ อืม
การปราศัยนะ
ค่ะ
คือการปราศัย บนเวทีเนี่ย
อืม
ก็มีการพูดปลุกระดม ที่จะให้เยาวชนนะครับจับอาวุธขึ้นต่อสู้เพื่อ ตั้งเรียกร้องเมอร์เดกาปัตตานีเรียกร้องเอกราชอะไรประมาณนี้
คือเขาพูดว่าอย่างนี้พี่เป๊ปซี่คุณผู้ชม เรามีศัตรูมาทำลายชาติมาลายูปัตตานีทำให้เสียเอกราชเพราะฉะนั้นเยาวชนต้องรวมตัวกันทำให้หมดไปซึ่งการถูกกดขี่และข่มเหงค่ะ
อืม
แล้วก็มีการร้องเพลงปลุกใจเนื้อหาก็คือให้เยาวชนเนี่ยร่วมมือกันปฏิวัติกอบกู้เอกราชรัฐปัตตานีคืนมาไอ้ตรงนี้ต่างหากที่มันเป็นพฤติกรรมเข้าข่ายความผิดอาญานะคะ
ใช่ใช่
ตำรวจจึงต้องแจ้งความดำเนินคดีและที่จำได้เรานำเสนอข่าวกันคือเขาทำจดหมายร้องไปถึงอัยการขอความเป็นธรรม
อืม ใช่ใช่ต้นเดือนที่ผ่านมา
ใช่โดยที่บอกว่าเฮ้ยเราแค่แต่งชุด ใช้คำว่าแค่แต่งชุดประจำชาติเอาแต่งชุดแสดงอัตลักษณ์แค่นี้คุณเอาข้อหามายัดเราซึ่งไม่ใช่
รวมถึงเนี่ยเวลาเขาชุมนุมวันนี้นะครับก็ยังมีข้อความอย่างที่เห็นนะครับ
อืม ใช่
เรื่องอัตลักษณ์เรื่องอะไรทั้งที่ หัวใจสำคัญเนี่ยเป็นเรื่องคดีความมั่นคงนะครับ
อืม อืม
แล้ววันนี้ก็คือทางอัยการเพราะว่าคดีนี้มันตั้งแต่65ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และอย่างที่น้องพิมพ์เล่าเมื่อปลายปีที่แล้วเขาทำเรื่องไปที่อัยการสูงสุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับอัยการสูงสุดก็ตอบมานะครับบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องกระบวนการยุติธรรมให้ความเป็นธรรมแต่ว่าที่จะให้สอบสวนเพิ่มเติมเนี่ยมันก็ไม่จำเป็น
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพยานที่อยากจะ กล่าวอ้างถึงก็สามารถนำมาเป็นพยานในคดีนี้ได้
ใช่ค่ะ
ทั้ง9คนนะครับโดนข้อกล่าวหาในมาตรา116นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอกราฟิกเนาะ116นี่ก็คือปลุกปั่นยุยงนะครับอั้งยี่ซ่องโจรอันนี้ครับ
อืม อืม
มาตรา116ก็มีทั้งร่วมกัน ทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือด้วยวิธีอื่นใดอันไม่ใช่การกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญนะครับข้อ2ก็คือให้เกิดความปั่นป่วนกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักร
ค่ะ
ข้อ3ก็ล่วงละเมิดต่อกฎหมายแผ่นดินนะครับแล้วยังมี209เป็นอั้งยี่นะครับ210ซ่องโจรเคลื่อนไหวปลุกระดมแบ่งแยกดินแดนอันนี้คือข้อกล่าวหาที่ทางอัยการนะครับคือมีการสอบสวน
ค่ะ
ของฝ่ายความมั่นคงนะครับโดยกรมน.ภาค 4ส่วนหน้าเนี่ยแล้วก็ไปแจ้งความกับทางตำรวจ
อืม
ตำรวจก็เอาหลักฐานที่ทางฝ่ายความมั่นคงให้ไปนะครับอัยการก็เห็นหลักฐานเหล่านี้นะครับเกณฑ์ว่าเฮ้ย มันเข้าข่ายความผิดที่ว่านะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดแล้วเนี่ย
อืม
ก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลแต่วันนี้ ในกลุ่มของแนวร่วมเนาะแล้วก็ทางเรื่องของ
ค่ะ
นักกิจกรรมทั้ง9นะครับก็มีการไปที่ศาลตัวจังหวัดแล้วก็มีการไลฟ์มีการสื่อสารแล้วก็พยายามจะ
อืมอืม อืม
สื่อสารว่าไอ้เรื่องของการแต่งกายเนี่ยมันไม่น่าที่จะเป็นความผิดในขณะที่ สสของพรรคประชาชนเองนะครับ
ค่ะ
คุณกมลศักดิ์ลีวาเมาะเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็มีข่าวที่สำนักข่าววาตานีเขารายงานบอกว่าเรียกร้องให้พนักงานอัยการทบทวนการฟ้อง9ผู้ต้องหาจัดกิจกรรมในชุดมลายู
อืม
ซึ่งพูดอย่างเงี้ย คนมันก็จะเข้าใจผิด
ค่ะ
ว่าเป็นการแต่งกายในชุดมลายูแล้วก็ถูกดำเนินคดีนะครับ
อืม
มันไม่ใช่นะครับส่วนนี้ก็เป็นการรายงานของสื่อทาง
ค่ะ
มาเลเซียนะครับ
ค่ะ
ที่ก็มีการชี้แจงแล้วก็บอกว่าเพราะว่าเขาพยายามสื่อสารรวมถึงร้องเรียนไปที่ UN
อืม
ไปองค์กรระหว่างประเทศ
ค่ะ
เพื่อที่จะบอกว่าเนี่ยมันมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเรื่องของการแต่งกายของคนในพื้นที่อะไรเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยเป็น fake news นะครับท่านผู้ชมเป็นการบิดเบือน
ค่ะค่ะ อืม
ซึ่งไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้มีการส่งตัวให้ศาลละก็เข้ากระบวนการยุติธรรมนะครับ
ค่ะ อืม
จากนี้ไปก็คงต้องไปดูครับว่าพยานหลักฐานที่ทางเจ้าหน้าที่มีเนี่ยมันเพียงพอที่จะดำเนินการในเรื่องของมาตรา 116 หรือไม่นะครับ
พี่เป๊ปซี่คะมีคุณผู้ชมเสนอว่าแบบเนี้ยนักกิจกรรมพวกเนี้ยมันต้องมีท่อน้ำเลี้ยงอะ
อ๋อแน่นอนแน่นอน
เราต้องไปดูท่อน้ำเลี้ยงแล้วตรงนี้ได้ไหมล่ะจะได้พิสูจน์ทราบได้ดี
เพราะว่าเขาก็มองกันว่าขบวนการแนวร่วมส่วนหนึ่งในพื้นที่นะครับก็ลิงก์กับขบวนการ
ค่ะ
BRN
ใช่
ในเรื่องของขบวนการแบ่งแยกดินแดนเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยองค์กรเอกชนทั้งหลายนะครับไม่เคยประณาม
อืม อืม
การกระทำของ BRN นะครับซึ่งตลอดตั้งแต่ปี 47 เนี่ยก็เป็นขบวนการ BRN ที่ก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่โดยเฉพาะ
ค่ะ
การทำร้ายเป้าหมายอ่อนแอทำร้ายชีวิตประชาชน
ค่ะ
ทั้งพุทธมุสลิมนะครับ
เนาะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็เป็นการชุมนุมที่ฝ่ายความมั่นคงเขาก็เห็นว่าถ้าปล่อยไปแล้วไม่ดำเนินการเนี่ยมันก็จะฮึกเหิมมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าจะยิ่ง
ใช่
เคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการปรามว่าถ้าคุณเคลื่อนไหวลักษณะนี้เนี่ยมันก็เข้าข่ายในเรื่องของการเป็นกบฏประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังก่อนหน้านี้ก็ยังมีอีกข่าวหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่เรื่องของการ จัดกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีตอนนั้นก็มีการเรียกร้องทำประชามติแบ่งแยกดินแดนเช่นกันว่าตั้งรัฐเอกราชปัตตานีอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็อยู่ๆก็มีกิจกรรมขึ้นมาแล้วก็มีการสอบถามความเห็น
ใช่
ซึ่งประเด็นนี้เราจะเห็นแนวคิดของเยาวชนส่วนหนึ่งนะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยที่ก็มีแนวคิดอยากจะแบ่งแยกดินแดนแยกรัฐปัตตานีออกไปจากประเทศไทยก็เป็นเรื่องที่ต่อสู้กันมายาวนานครับ
มีสสโดนไปด้วย3คนหนึ่งในนั้นคือคุณรอมดอนปันจอไง แต่วันนั้นคุณรอมดอนไม่ได้ไปนะเขานัดกันว่าจะมีสสไป3คนคุณรอมดอนเป็นนกรู้ไง
ครับครับ
<laughs> คุณรอมดอนไม่ไป เนี่ยค่ะคุณกอล์ฟลาโนถามว่ามีคนเขาเชื่อจริงๆใช่ไหมว่าพวกเนี้ยโดนฟ้องเพราะแต่งชุด
ก็มีนะในส่วนของคนมลายูในพื้นที่
อืม อืมอืม
ถ้าคนไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารเลยนะครับ
อืมอืม
อ่านข่าวแต่ด้านเดียวเนี่ยก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าสสของพรรคประชาชาติเนี่ย
ค่ะ
หลายคนก็ออกมาพูดในลักษณะนี้นะครับผมฟังแล้วผมก็งงว่าเฮ้ยมันบิดมันตรงข้ามกับข้อเท็จจริงไม่มีใครพูดถึงเรื่องการแต่งกายในชุดมลายูเลยนะครับแล้วก็ทางกองทัพภาคที่ 4เนี่ยเขาก็ยืนยันว่าไอ้เรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับความหลากหลายเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วการแต่งกายในชุดมลายูก็เป็นความสวยงาม
ค่ะ
ของวัฒนธรรมท้องถิ่นที่
ค่ะ
รัฐบาลเขาสนับสนุนอยู่แล้วแต่ว่าการบิดลักษณะนี้เนี่ยก็ต้องการสร้างความเข้าใจผิดและองค์กรระหว่างประเทศเขาก็สอบถามเรื่องนี้ไปที่ฝ่ายความมั่นคงนะครับ
อื มอืม ค่ะ
ผมก็คุยกับพลโท ทางแม่ทัพภาค 4นะครับไพศาลหนูสังเนี่ยครับ
ไพศาลหนูสัง ค่ะ
ท่านก็บอกว่าก็เป็นเรื่องที่มีการชี้แจงกันให้เข้าใจว่ามันไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นแต่ว่าเนี่ยครับก็เห็นภาพที่ เยาวชนส่วนหนึ่งนะครับชูป้ายเขียนไว้เหมือนกับเตรียมกันมาไล่ต้องการสื่อสารบอกว่าเนี่ยมันเป็นการละเมิด
อืม
ในส่วนของการแต่งกายในชุดมลายูที่มีการดำเนินคดีซึ่งคนละเรื่องเลยเหมือนกับเรื่อง112เหมือนกันนะ
ใช่เหมือนที่แบบใส่เสื้อครอปแล้วโดนหรือแบบใส่ชุดไทยแล้วโดน112เนี่ยไม่ใช่มันคือเนื้อหา
คล้ายๆกันเลยครับ ใช่ไม่ใช่ใส่ชุดนั้นแล้วก็ดำเนินคดีนะครับแต่การกระทำจากการใส่ชุดนั้นนะครับแล้วไปกระทำหมิ่น112
เนื้อหาต่างหาก อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอืมอ่ะเอาล่ะ